เดี๋ยวเดียใส่ชุดนี้แล้วกันนะ นนท์ว่าสวยดีอะ
การเอาชนะใจคนที่ยังไม่ลืมแฟนเก่ามันยาก ทำไมคะพี่อ้อยพี่ชอตทำไมนนท์ถึงเลือกที่จะอยู่กับอดีตที่ไม่มีวันหวนคืนมา มากกว่าจะเดินหน้าต่อกับลิน เดียไม่อยู่แล้ว เราขอดูแลนนท์แทนเดียนะ
นี่ลิน เรื่องนนท์เนี่ย แกจะไหวเหรอ เดี๋ยวฉันหาให้ใหม่ แต่ไม่เอาผู้ชายจิตป่วยอย่างนนท์นะ
ลินอยากไปหาเดียกับเราไหม เดีย นนท์กลับมาแล้ว เดี๋ยวลินนั่งคุยกับเดียไปก่อนนะ
แต่เรื่องมันก็ผ่านมา3 ปีแล้ว รินเพิ่งรู้ว่านนท์ยังทำทุกอย่างเหมือนว่านาเดียยังอยู่
เดีย เดียยังอยู่กับนนท์นี่ เดียอยู่กับนนท์นี่
นนท์บอกว่านนท์เปิดใจให้รินแล้วอ่ะรินก็คิดว่าเราจะคบกันแล้ว
นนท์ขอเวลาทำใจก่อนนะนนท์ว่า มันยังเร็วเกินไปอ่ะ มายุ่งอะไรอะลินมันไม่ของของเดียลินจะมายุ่งทำไม
แกคิดดูดีๆนะว่าที่ผ่านมานนท์มาทำอะไรให้แกบ้าง มีแต่แกที่คอยทุ่มเทเปลี่ยนแปลงทุกอย่างให้มันน่ะ
ลินพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองทุกอย่างให้เหมือนเดียเพื่อแค่หวังว่านนท์จะสนใจลินบ้าง
ลิน เธอแพ้ฉัน
ฉันไม่แพ้
วันหนึ่งก็เศร้าดิ่ง อีกวันหนึ่งก็คึกผิดปกติ แบบนี้มันน่าห่วงนะนนท์
หายใจเข้าออกนนท์ก็คิดถึงแต่เดียลินมันไม่มีค่าเลยเลยสำหรับนนท์ใช่ไหม
ลินหยุดทำอะไรบ้าๆแบบนี้ลินหยุด
รินเพิ่งรู้ว่าความรักมันทำให้รินเป็นบ้าได้ขนาดนี้